สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Life นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูและนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศค่ะ เรามาอัปเดตตลาดกันบ้างนะคะ หลังจากที่ SET Index นั้นทะยานฟื้นตัวขึ้นมาร้อนแรงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าเซ็ตยังคงขึ้นต่อนะคะ วันนี้ปรับตัวบวกมาค่อนข้างแรง ติดตามได้นะคะว่าหุ้นกลุ่มไหนที่มานำในช่วงภาคเช้าในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยบวกขึ้นไปทะยานถึงประมาณ 30 จุดนะคะ ก่อนที่จะมาปิดตลาดปรับตัวบวกขึ้นมาได้ประมาณ 27 จุดนะคะ โดยมาปิดที่ระดับ 1,218.63 จุดนะคะ ด้วยวอลุ่มการซื้อขายค่อนข้างคึกคักนะคะ ช่วงนี้ครึ่งวันเช้าปาเข้าไปประมาณเกือบ 30,000 ล้านบาทค่ะในขณะที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ MAI เองก็ปรับตัวบวกขึ้นมาถึง 2.24 จุดนะคะ มาปิดที่ 248.94 จุดนะคะ ด้วยวอลุ่มการซื้อขายเกือบ 300 ล้านบาทค่ะ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะคะสำหรับในช่วงของภาคเช้าวันนี้นะคะ หลังจากที่ทยอยประกาศหุ้นในกลุ่มธนาคาร ในส่วนของตัวงบกันออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเว้นไปสักพักหนึ่งก็จะมีกลุ่มอื่นๆเนี่ยทยอยออกมานะคะ แต่ปัจจัยที่ต้องจับตานะคะ นั่นก็คือเรื่องของภาษีสงครามการค้าระหว่างทางสหรัฐนะคะ กับนานาประเทศจะส่งผลทำให้มีปัจจัยบวกหนุนให้เซ็ตฟื้นตัวขึ้นมาหรือไม่หลังจากที่หลายประเทศนั้นได้อัตราภาษีที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่ดีนะคะ ก็ไทยเองยังไม่ได้มีการประกาศออกมาชัดเจนนะคะ ว่าตัวเลขจะเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องต้นก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกกันไปค่ะ หนุนนำทำให้เกิดบรรยากาศการเก็งกำไรกันขึ้นมานะคะ หุ้นในส่วนของ Delta นะคะโอ้โหขึ้นมาต่อเนื่องร้อนแรงอีก6บาทนะคะเดลต้ามาปิดที่143บาทนับถอยหลังไปเมื่อ1เดือนที่ผ่านมาตอนนั้นเดลต้ายังอยู่ต่ำกว่าระดับ100บาทนะคะไล่เรียงกันดูถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อหุ้นเดลต้าเมื่อช่วงประมาณ1เดือนที่แล้วนะคะตอนนี้คุณผู้ชมจะมีกำไรเกือบ 50% ค่ะซื้อ100บาทก็ได้มาถึง150บาทแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าราคาของหุ้นเดลต้านั้นปรับตัวบวกขึ้นมาในรอบ1เดือนนี้เกือบ 50% กันเลยทีเดียวค่ะในขณะที่ตัวของ CPO นะคะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะในช่วงของภาคเช้าวันนี้1บาท50สตางค์นะคะมาปิดที่48บาท25สตางค์ค่ะส่วนตัวของ GULF นะคะก็มีการบวกขึ้นมา ประมาณ2บาทนะคะมาปิดที่45บาท25สตางค์ค่ะในขณะที่ตัวของปตท.นะคะ PTT ตัวแม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะปิดไปภาคเช้าที่32บาท25สตางค์และสุดท้ายนะคะสำหรับ5อันดับสูงสุดคือธนาคารกสิกรไทยค่ะ KBank ปรับตัวบวกมาถึงบาท50สตางค์มาปิดที่159บาท50สตางค์ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะเนื่องจากมีความคาดหวังเชิงบวกต่อผลการเจรจาภาษีระหว่างทางด้านของสหรัฐอเมริกากับคู่ค้านานาประเทศทั่วโลกหลังจากที่ล่าสุดนะคะทางด้านของญี่ปุ่นได้บรรลุดีลที่ได้อัตราภาษีนะคะตอบโต้อยู่ที่ 15% ค่ะทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะนอกเหนือจากนี้ก็ได้รับอานิสงส์มาในหลายประเทศนะคะรวมถึงบ้านเราด้วยนะคะยังไงก็ตามค่ะไทยเองตัวเลขที่ 36% ที่ทางสหรัฐส่งจดหมายมายังไม่ได้มีการเคาะแต่การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของประเทศไทยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่ไทยจะถูกจัดเก็บภาษีอยู่ในอัตราที่ต่ำกว่าประมาณ 20% ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นยังไงก็ตามนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะต้องไปรอดูตัวเลขที่ประกาศออกมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงประมาณรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายประเทศเจรจาสำเร็จไปแล้วภาษีก็ลดหลั่นกันไป15บ้าง19บ้าง20บ้างนะคะเหนือ20บ้างค่ะบ้านเราคงต้องลุ้นกันดูนะคะแต่การขยับขึ้นมาของเซ็ตในรอบนี้นะคะเรียกว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ตลาดค่ะขึ้นมาบวกต่อเนื่องนะคะแล้วก็วันนี้บวกค่อนข้างแรงนะคะจะจับกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีในช่วงที่เซ็ตเป็นขาขึ้นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคงจะต้องไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าภาพรวมนะคะตอนนี้ของทางบ้านเรานะคะก็มีสัญญาณของการปรับขึ้นอย่างร้อนแรงไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะมีในแง่ของอัพไซด์จำกัดหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของ นักวิเคราะห์ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปร่วมพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของคุณนิกนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ ขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้ upside จะเริ่มจำกัดหรือยังคะ
ครับก็จริงๆผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของหุ้นไทยเนี่ยมันสะท้อนว่าเป็นขาขึ้นชัดเจนละนะครับแต่การขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณ150กว่าจุดนะผมคิดว่ามันถือว่าตอบรับข่าวบวกไปพอสมควรแล้ว นะครับ คือโมเมนตัมเนี่ยไปต่อนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองผมมองว่าแนวต้านทางเทคนิคเนี่ยนะครับจะมีบริเวณ 1,231 จุดนะซึ่งเป็น high ในช่วงเดือนพฤษภานะตรงนั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็น upside นะที่ตลาดอาจจะไปได้ประมาณ10กว่าจุดนะ10กว่าจุด
ค่ะ
นะครับก็โดยรวมเนี่ยนะผมคิดว่าอาจจะไปต่อนะขึ้นอยู่กับในฝั่งของดีลภาษีรอบนี้เลยนะครับในฝั่งของสหรัฐกับไทยเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น key สำคัญครับ
ค่ะ คือ upside เริ่มจำกัดแล้วถูกไหมคะตอนนี้
ใช่ครับคือภาพของการขึ้นเนี่ยนะครับในฝั่งของ upside ระยะสั้นเนี่ยผมมองประมาณ10กว่าจุดนะแต่ถ้าสมมติเราได้ดีลภาษีที่ดีเนี่ย ถ้าสามารถทะลุ1231ไปได้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นภาพของการขึ้นไปเล่นในกรอบบนแล้วครับเนี่ยจะเล่นเปลี่ยนกรอบการเล่นก็คือมีโอกาสที่ upside จะเปิดกว้างมากขึ้นในระยะกลางครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงจะต้องรอดูข่าวบวกที่จะมาดันให้กรอบตรงนี้เนี่ยมีโอกาสยกขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ ตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาเพิ่มเติมบ้างนะคะ ในเรื่องของภาพรวมนะคะของแนวโน้มนะคะของ สงครามการค้าระหว่างประเทศที่ตัวเลขน่าจะออกมาดี นอกเหนือจากนี้สถานการณ์ฟันโฟที่ไหลเข้าประเทศไทยเป็นยังไงคะ เพราะว่าช่วงนี้วอลลุ่มค่อนข้างหนาค่ะ
คือโฟต่างชาติเนี่ยนะครับถือว่าซื้อหุ้นไทยนะถ้าดูเป็นรายสัปดาห์เนี่ย เข้ามา3สัปดาห์ละนะครับแล้วก็ซื้อสุทธิเนี่ย10ใน11วันทำการนะจริงๆวันนี้เนี่ยแอบคาดหวังว่าอาจจะเห็นโฟซื้อต่อนะเป็นวันที่11นะครับมีโอกาสเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดไปดูเนี่ยนะครับภาพของตัวในฝั่งของตัว
ค่ะ
เงินบาทนะที่แข็งค่านะเงินบาทที่แข็งค่าตรงนี้จริงๆอาจจะเป็นปัจจัยดึงดูดตัวฟันโฟต่างชาติประกอบกับในขาของตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ภาพทั้งภาคการท่องเที่ยวนะครับตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเห็นสัญญาณฟื้นตัวนะติดต่อกันนะครับ11สัปดาห์นะครับขออภัยนะสูงสุดในรอบ11สัปดาห์แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยสูงสุดในรอบ2สัปดาห์นะตรงนี้เนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นภาพดึงดูดในขาของตัวนักลงทุนต่างชาติเพราะว่าภาพของเศรษฐกิจที่เราเห็นภาคบริการดีในขาของตัวส่งออกที่จะออกมาเนี่ยนะครับ ดุลการค้านะครับดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยผมว่าออกมาอาจจะออกมาในทางบวกนะก็มองขาฟันโฟเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเข้าต่อได้นะครับถ้ามาดู factor ต่างๆเนี่ยผมว่าถ้าจะมี factor ที่กดนะก็คือเรื่องภาษีนี่แหละนะถ้าเกิดเราได้ออกมา ในระดับ 36% เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นภาพที่อาจจะทำให้ flow สะดุดช่วงสั้นก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะจากการสแกนหุ้นที่คาดหวังเรื่องของงบโตต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยัง laggard อยู่นะคะมีตัวไหนกลุ่มไหนที่ยังพอจะลงทุนในแง่ของทั้งหวัง Capital Gain หรือว่าหวังปันผลได้บ้างคะ
คือถ้าเอาตัวปันผลด้วยงบดีด้วยผมว่า ICT นะจะมีตัว Advance นะครับก็จะมีเรื่องปันผลระหว่างกาลนะครับในช่วงเนี้ยนะครับเป็นตัวพยุงราคาหุ้นนะประกอบกับงบ quarter ที่2เนี่ยนะครับเราคาดว่าทิศทางผลประกอบการจะออกมาดีนะส่วนตัวอื่นๆเนี่ยนะครับที่เราคิดว่างบจะออกมาดีจะมีในกลุ่มโรงพยาบาลนะอย่างเช่นในขาของ BDMS นะครับหรือแม้แต่กลุ่ม วัสดุก่อสร้างนะเรามองในขาของตัวปูนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่เราคิดว่า quarter 2งบจะออกมาดีนะครับก็มองตัว Big Cap หลักๆเนี่ยนะครับผมว่ากลุ่มเหล่านี้แหละครับ
ค่ะ ตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะเดลต้านำมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะ นับถอยหลังไปเนี่ยบวกมาประมาณเกือบ 50% แล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสไปต่อได้ไหม รวมไปถึงพวก KCE HANA นะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ที่เป็นตัวเล็กอย่าง Qualcomm ต่างๆด้วยนะคะ
ครับคือขาของชิ้นส่วนเนี่ยนะครับเดลต้าเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าดัชนีจะขึ้นเนี่ยนะครับก็มาจากเดลต้านี่แหละนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนนะของตัวหุ้นไทยนี่แหละนะครับว่าดัชนีจะไปได้เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามาจากเดลต้านะครับถามว่าโมเมนตัมมันเป็นยังไงคือเป็นขาขึ้นนะเพราะว่าตัวที่สะท้อนเนี่ยก็คือดัชนีเนี่ยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วัน10วันได้นะ แต่จุดสำคัญคือตัว indicator เนี่ยมันสะท้อนถึงการซื้อเยอะเกินไปก็คืออย่าง RSI Stochastic เนี่ยนะครับมันเข้าสู่โหมด Overbought นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ กลุ่มเราเนี่ยยอมรับว่าเป็นขาขึ้นแต่ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวัง ส่วนตัวอื่นๆผมว่าน่าจะมาในเชิงจิตวิทยานะ
ค่ะ
ฮาน่าวันนี้เนี่ยก็เล่นขึ้นมาเหมือนกันนะแต่หุ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะมีต้านแถวๆ 22.9 นะครับบรรยากาศของกลุ่มเนี่ยนะครับจริงๆโทนมาในทางเดียวกันนะหรือ KCE ก็วันนี้ก็เล่นขึ้นมานะแต่ภาพ pattern เนี่ยเหมือนตัวฮาน่าเลยนะครับมันจะมีแนวต้านทรงเส้น200วันคล้ายๆกันนะแถวๆ 23.3 นะครับหรือในขาของตัวอื่นๆนะอย่างตัว SVI อันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มที่ laggard จริงๆวันนี้ดูโดยรวมเนี่ยกลุ่มชิ้นส่วนก็เรียกได้ว่ามากัน ยกแผงนะฮะมากันยกแผงครับก็คือโมเมนตัมมันยังมาทางเดียวกัน lead โดยเดลต้าครับ
ค่ะ ทางด้านของกรุงศรีแนะนำจัดพอร์ตหุ้นไตรมาส 3 ยังไงบ้างคะ
คือภาพของ quarter ที่3นะสิ่งที่เราประเมินเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งเลยคือดอกเบี้ยขาลงนะครับผมยังคิดว่าภาพของทิศทางดอกเบี้ยทั้งในฝั่งต่างประเทศนะครับรวมถึงตัวเอเชียเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ผู้ว่าท่านใหม่มาเนี่ยนะครับ cycle ดอกเบี้ยยังเป็นขาลงนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับในขาของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจะเป็นธีมหลักประกอบกับในขาของกลุ่ม
ค่ะ
domestic play นะครับผมคิดว่าภาคบริการน่าจะเป็นกลุ่มที่ bottom ดังนั้นเนี่ยนะครับ quarter ที่3เนี่ยนะครับการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็จะไปกลุ่มเหล่านี้แหละนะครับถามว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ กลุ่มแรกคือโรงไฟฟ้านะครับอย่างเช่น Gulf นะครับแล้วก็ในฝั่งของ
ค่ะ
Finance เนี่ย MTC นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นขาของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยลงนะครับ domestic นะมองตัวไหนบ้างนะครับค้าปลีก CPALL นะครับแล้วก็ในขาของท่องเที่ยวเนี่ยนะครับผมคิดว่า หุ้นโรงแรมเนี่ยนะครับที่งบ quarter 2เนี่ยนะจะดีเนี่ยนะครับแล้วก็เด่นเนี่ยเรามองตัว CENTEL นะครับอันนี้จะเป็นในฝั่งของตัวหุ้นรวมถึงกลุ่ม China Play ด้วยนะครับผมคิดว่าทั้งในฝั่งของตัวปูนใหญ่นะครับเราเห็นตัว spread ปิโตรเคมีเนี่ยรายสัปดาห์มันก็ยังเป็นภาพของการขึ้นมาบริเวณ340ขึ้นนะครับซึ่งเทรนถ้าเทียบเป็น quarter ต่อ quarter เนี่ยเราเห็นสัญญาณการ ปรับตัวขึ้นนะฮะ Q1Q นะดังนั้นเนี่ยนะครับจริงๆเราเห็นมุมมองจากทั้งในฝั่งของตัวจีนซึ่งแอบลุ้นตัวโปลิตบูโรในช่วงที่เหลือของเดือนนี้นะครับก็มองปิโตรเคมีอย่างตัวปูนใหญ่นะรวมถึงปตท GC นะแต่ GC อาจจะมีนิดนึงคืองบ quarter 2เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เด่นนะครับก็คงมอนิเตอร์ตามกลุ่มเหล่านี้ไปครับที่ list ขึ้นมาครับ
ค่ะกลุ่มธนาคารกลุ่ม leasing นะคะเมื่อสักครู่มีตัว MTC นะคะเทรนด์ดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังทั้งในด้านของเฟดเองแล้วก็ในประเทศไทยที่มีผู้ว่าท่านใหม่ด้วยนะคะทางกรุงศรีประเมินยังไงบ้างนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยน่าจะเป็นขาลงอย่างมีนัยสำคัญจนไปหนุนทำให้ต้นทุนทางการเงินลดลงด้วยไหมคะ
โอเคครับพอยต์แรกก่อนนะครับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับทางกรุงศรีรีเสิร์ชเรามองว่าจะเห็นการลงอีก2ครั้งนะครับก็คือครั้งละ
บ้านเราใช่ไหมคะ
ของไทยครับ
ค่ะ
ของไทยเนี่ยน่าจะลงครั้งละ25 basis point นะครับทุกๆ25 basis point ที่ลงเนี่ยจะเป็น upside กับตลาดหุ้นไทยประมาณ 50-55 จุดอันนี้คือขาแรกนะก็คือมองบวกกับตลาดหุ้นไทยถามว่าเหตุผลเบื้องหลังหนึ่งเลยคือเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเนี่ยติดลบมา3เดือนละเดือนพฤษภาติดลบประมาณ
โอ้ ค่ะ
0.5% นะอันนี้ support การลดดอกเบี้ย2นะครับ ความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้านะผมว่าตรงนี้ยังมีอยู่นะครับก็น่าจะสนับสนุนในขาของดอกเบี้ยที่จะลงในช่วงครึ่งปีหลังได้นะครับทีนี้ถามว่ากลับมาที่กลุ่มแบงก์กับกลุ่มไฟแนนซ์เรามองยังไงนะครับกลุ่มธนาคารเรามองเป็นกลางนะคือ downside จาก GDP เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เราใส่ไว้ค่อนข้างจะ conservative ละนะฮะเราประมาณการ GDP เนี่ยนะครับบน assumption 1.5% ดอกเบี้ยก็เหมือนกันนะเรามองว่าครึ่งหลังเนี่ยนะครับประมาณการเราใส่ไว้จะลดอีก1ครั้งสมมติลดมากกว่า1ครั้งตามที่กรุงศรีรีเสิร์ชคาด2ครั้งเนี่ย downside นะครับทุกๆ25 basis point เนี่ยจะเป็น downside กับกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ประมาณ 5-6% ซึ่งสมมติลด quarter ที่4 impact ต่อประมาณการกำไรปีเนี่ยผมว่า ไม่ถึง 1% นะดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าประมาณการ GDP รวมถึงดอกเบี้ยเนี่ย impact ต่อธนาคารเนี่ยนะครับน่าจะจำกัดนะครับคือมีผลกระทบไม่เยอะทีนี้กลุ่มธนาคารปีนี้นะครับไม่ใช่กลุ่มที่เรามา call ในขาของ earning นะเรามองว่าเป็นกลุ่ม ที่เล่นในขาของตัว dividend นะครับตอนนี้ธนาคารเนี่ยนะครับ top pick เราเลือก SCB กับ KTB นะครับก็มองเป็นหุ้นที่ปันผลเด่นนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับอย่างกำไรเนี่ย KTB ก็ถือว่าหดตัว น้อยที่สุดในกลุ่มละทีนี้กลับมาในขาของกลุ่ม Finance นะครับเป็นหนึ่งกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับผมคิดว่า เราเลือกตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็คือ MTC กับ KTC นะครับ KTC เนี่ยมีเรื่องตัวปันผลนะครับประมาณ 5% ในขาของงบดุลนะครับ balance sheet เนี่ยแข็งแกร่งนะครับงบ quarter 2ออกมาดีนะครับผมคิดว่า ราคาหุ้นเนี่ยนะครับถือว่ายังอยู่ในโซนที่เรียกได้ว่าขึ้นมานะครับ ยังอยู่ในระดับที่ยังสามารถลงทุนได้นะครับส่วน MTC นะครับเป็นตัวที่ asset quality ดีนะครับตั้งแต่ quarter 3ปี 23 แล้วนะครับแล้วก็ quarter 2เนี่ยนะครับผลประกอบการเราคิดว่าจะดีต่อเนื่องนะครับรวมถึงปีนี้ด้วยนะ quarter 3 quarter 4เนี่ยแนวโน้มผลประกอบการจะดีนะครับก็เลือกตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มจำนำทะเบียนก็คือ MTC นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว KTC ครับ
ค่ะ MTC กับ KTC กรุงไทยเครดิตคาร์ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็นี่คือภาพรวมนะคะ ส่วนเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยของทางสหรัฐราคาน่าจะลดอีกประมาณเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำเงินจะไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นตลาดหุ้นใน Emerging Market รวมถึงอาจจะ drive ให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นด้วยไหมคะ
คือในขาของดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยตอนนี้มันเสียงแตกนะครับคือ foreign broker เนี่ยนะหลายที่มองว่าอาจจะไม่เห็นการลดดอกเบี้ยในปีนี้แต่จะไปลดหนักๆในปีหน้านะครับส่วนตลาดเนี่ยนะครับมองว่าอาจจะเห็นการลดในรอบกันยากับธันวานะครับก็คือลด2ครั้งนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
จุดสำคัญคือตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ย S&P เนี่ยทำ all time high นะแต่ถ้าไปดูตัวในฝั่งของจำนวนหุ้นนะครับที่เหนือ เรียกได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นทำ52 week high เนี่ย สัดส่วนถือว่าน้อยมากนะครับประมาณ 8% ดังนั้นเนี่ยการขึ้นเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยสตรองเท่าไหร่นะครับก็คือในขาของหุ้นสหรัฐเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงนะ ถ้าระยะถัดไปเนี่ยผลกระทบของสงครามการค้าเนี่ยมันส่งผ่านมาที่บริษัทจดทะเบียนรวมถึงตัวคาดการณ์ในฝั่งของตัวเศรษฐกิจเนี่ยตรงนี้มันมีโอกาสที่อาจจะทำให้เห็นการเคลื่อนย้ายนะครับเม็ดเงินในตลาดหุ้นสหรัฐซึ่ง อยู่ในระดับ Premium Valuation เนี่ยนะครับเม็ดเงินน่าจะ move มาในฝั่งเอเชียนะครับซึ่งอยู่ในโซนลงทุนนะครับรวมถึงตัวตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับก็มองในขาของการที่ลักษณะคือหุ้นอเมริกาเนี่ยนะผมคิดว่าถ้าเกิด ไม่มีเนี่ยนะครับยังไม่ไล่ราคานะครับอาจจะเป็นลักษณะคือรอก่อนนะครับแล้วก็ ให้น้ำหนักนะครับเพิ่มเวทในฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียซึ่งเรามองบวกกับในขาของหุ้นจีนรวมถึงตัวตลาดหุ้นไทยครับ
ซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าถูกไหมคะ ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาประมาณ100กว่าจุดอะนะคะ
คือในขาของตัว forward PE เนี่ยนะผมคิดว่าอยู่ในระดับต่ำนะแต่ไม่ได้ถูกที่สุดนะครับไม่ได้ถูกที่สุดนะครับแต่ในขาของตัว Equity Premium เนี่ยนะครับผมคิดว่าโซนณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมคิดว่ายังเป็นลักษณะคืออยู่ในระดับต้นๆนะครับก็คือเป็นโซนลงทุนนะครับ ถึงแม้ในขาของตัวหุ้นไทยจะขึ้นมาในเลเวลตรงนี้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเทียบทั้งในความ laggard นะครับในขาของ valuation แล้วก็ในขาของ factor ลบที่สะท้อนไปในราคาเนี่ย จริงๆคงต้องลุ้นนะรอบนี้ 1,231 เนี่ยต้องทำจุดสูงสุดใหม่ให้ได้ต้องทะลุให้ได้นะครับแล้วก็ volume ต้อง support ด้วยครับ
ค่ะภาคของการท่องเที่ยวล่ะคะในช่วงหลังนี้จะกลับมาไหมคะเพราะว่า มีทั้งในแง่ของการกระตุ้นนะคะนโยบายต่างๆและเป็นช่วงของการเข้าสู่ high season ในช่วงปลายปีด้วยแล้วก็สายการบินอย่างการบินไทยก็กำลังจะกลับเข้ามาด้วยหุ้นขนาดใหญ่ที่กลับเข้ามาจะสร้างโมเมนตัมอะไรในตลาดบ้านเราคะ
ครับน่าจะสร้างจิตวิทยาบวกนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือเราเห็นภาพของตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับเราดูเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยบวกขึ้นมา 7% week on week นะครับทำ new high ในรอบ 11 สัปดาห์นะครับแล้วก็จีนเนี่ยตัวแปรสำคัญเลยที่ทำ new high นะครับตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี 25 นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลยตีความได้ว่าภาพแบบนี้นะครับมันน่าจะทำให้บรรยากาศของกลุ่ม ท่องเที่ยวโรงแรมนะแล้วก็สนามบินเนี่ยนะครับโมเมนตัมจริงๆเรายังมองบวก นะครับก็จริงๆเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับอย่างกลุ่มสายการบินก็มีในขาของกลุ่ม ประเด็นเรื่องราคาพลังงานด้วยนะเราเห็นราคาน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นภาพของการแกว่งตัวลง sideway down นะครับรับภาพของความกังวลเรื่องผลกระทบสงครามการค้าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นขาบวกกับหุ้นในกลุ่มสายการบินนะครับก็จริงๆเนี่ยนะครับผมคิดว่า ภาพของตัวไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ quarter ที่4เนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะค่อยๆเร่งขึ้นนะครับก็จะเป็นภาพที่ตลาดเริ่มกลับมาเก็งกำไรในกลุ่มอิงบริการด้วยครับ
ค่ะไตรมาส 3นี้มีปัจจัยความเสี่ยงอะไรต้องระวังไหมคะในช่วงรอบ 1-2 ปีที่ผ่านมาเรามีทั้งเรื่องของประเด็นหุ้นกู้ของบริษัทจดทะเบียนความไม่โปร่งใสของบจ.ต่างๆนะคะแล้วก็การฉ้อฉลที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะคะปีนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษเหมือน 1-2 ปีที่ผ่านมาไหมคะ
ครับก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าตลาดก็คงมอนิเตอร์นะแต่ถ้าเกิดถามว่า factor ที่มันจะกระทบกับภาพรวมการลงทุนในรอบนี้นะเรื่องหลักนะผมว่าตลาดให้น้ำหนักเรื่องดีลภาษีนี่แหละนะครับคือถ้ารอบนี้เนี่ย1สิงหานะครับ ภาพของการเจรจาของไทยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะได้ดีลที่ดีนะแต่สมมตินะกรณีออกมาได้ดีลเท่าเดิม
ค่ะ
36% เนี่ยผมว่า หุ้นไทยที่ขึ้นมาประมาณ150กว่าจุดเนี่ยนะครับอาจจะเห็นการ take profit ลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงขาที่1แล้วก็ในฝั่งของประเด็นอื่นๆนะคนอาจจะกังวลประเด็นเรื่องการเมืองซึ่งผมคิดว่าถ้ามองเฉพาะ
ค่ะ
1-2 สัปดาห์เนี่ยนะครับ factor เรื่องการเมืองยังไม่มีนะหลักๆเลยจะเป็นช่วงเดือนสิงหานะครับ3เรื่องนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าในฝั่งของประเด็นการเมืองภายในเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าจำกัดการขึ้นของตลาดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นๆเท่าที่ดูผมคิดว่า factor หลายๆอย่างอย่างตัวสงครามนะครับ factor ภายในนะผมคิดว่าตอนนี้ตลาดน่าจะให้น้ำหนัก factor หลักๆ2เรื่องที่เมื่อกี้ผมให้น้ำหนักมากกว่าครับ
ค่ะในการจัดพอร์ตของกรุงศรีแนะนำลูกค้าในช่วงไตรมาส 3สินทรัพย์อื่นๆเป็นยังไงบ้างคะ
คือทุกสินทรัพย์นะตอนนี้เนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยนะครับอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปนะครับญี่ปุ่นนะครับ เราให้น้ำหนักเป็น neutral นะครับส่วนตลาดหุ้นที่เราให้น้ำหนัก overweight หรือสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยนะครับเป็น slightly overweight เนี่ยนะครับจะมีในขาของ fixed income นะครับก็จริงๆตอนนี้เราให้น้ำหนักตัวบอนด์ระยะสั้นนะครับแล้วก็ในขาของหุ้นไทยนะครับแล้วก็ตัวตลาดหุ้นจีนฮ่องกงเนี่ย3สินค้าเนี่ยนะครับเรามองเป็นกลุ่มสินค้าหลักนะส่วนทองคำนะผมว่ายังเป็นลักษณะคือถ้ามีอยู่ก็ถือต่อนะครับแต่จะมีแนวต้านเนี่ยทองคำเนี่ยผมว่ารอบนี้นะครับโซนบริเวณใกล้ๆกับ 3,500 จุดนะครับ 3,000 เนี่ยนะครับผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นภาพที่น่าจะเป็นลักษณะคือตัวแนวต้านสำคัญของตัวราคาทองคำช่วงนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์นิดนึงนะคะสำหรับการที่จะให้นักลงทุนไม่พลาดโอกาสในการขึ้นของหุ้นไทยรอบนี้ค่ะ
คือผมคิดว่าลักษณะ index ที่ขึ้นมาแรงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี gap อีกประมาณ 12 จุด ซึ่งต้องผ่านให้ได้นะ 1,231 จุดเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยอาจจะต้อง selective แล้วก็หาหุ้นที่มีปัจจัยบวกราคายัง laggard นะครับตัวที่อยู่โซนสูงๆเนี่ยผมว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิด ไม่ได้มี factor หนุนในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าอาจจะล็อก profit ออกมาหากหลุดจุด stop loss นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับไปหาหุ้นที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ทิศทางผลประกอบการจะออกมาดีนะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
กลุ่มที่น่าสนใจเมื่อกี้ไล่เรียงไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าอย่าง Gulf เนี่ยผมว่าจริงๆก็ยัง return ยัง ติดลบนะครับแล้วก็ในขาของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
BDMS อย่างเงี้ยนะครับผมว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาล high season นะครับคนป่วยเยอะนะครับแล้วก็ในขาของตัวค้าปลีกอย่างเงี้ยนะครับผมว่า CPALL นะครับก็ดูน่าสนใจเพราะว่ายังเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่ามีปัจจัยบวกจากดอกเบี้ยขาลงครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมากๆเลยนะคะคุณนิกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณนิก ฐกฤตนะคะก็อัปเดตมุมมองกลยุทธ์ให้กับเรานะคะเอาละค่ะมาดูในส่วนของหุ้นที่กำลังจะกลับเข้ามาเทรดนั่นก็คือการบินไทยนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วโอกาสในช่วงครึ่งปีหลังนะคะมีทั้งในแง่ของข่าวดีเรื่องของสงครามการค้านะคะที่จะมีตัวเลขที่ต้องเจรจาหารือสรุปกันนะคะว่าตกลงแล้วตัวเลขจะออกมาอยู่ในระดับไหนนะคะซึ่งก็ต้องลุ้นกันค่ะว่าจะออกมาในทิศทางไหนถ้าในกรณีแย่ที่สุดคือ 36% ที่จดหมายทางสหรัฐร่อนมาแล้ว 1 สิงหาคมมีผลบังคับใช้ยังคงเป็นตัวเลขนี้อยู่เนี่ยคุณนิกประเมินนะคะว่าเราอาจจะเห็นการเกิด Sales on Facts ในตลาดหุ้นไทยหลังจากที่หุ้นขึ้นมาประมาณ 150 จุดก็อาจจะมีการขายลงไปกองด้านล่างแต่ว่าดูบรรยากาศแล้วค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยตัวเลขภาษีที่เคาะออกมา 15 บางละ 19 บางละต่ำ 20 หลายประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีลุ้นที่จะต่ำ 20 นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนทำให้เกิดการเก็งกำไรขึ้นนะคะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะนอกเหนือจากนี้ประเด็นบวกนั่นก็คือเรื่องของการคาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยทั้ง ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ แม้ที่ทางด้านของสหรัฐเองนะคะ เบื้องต้นเสียงจะแตกว่าตกลงแล้วเฟดจะลดหรือไม่ลดกันแน่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แต่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเบื้องต้นนะคะ จากการเข้ามานั่งตำแหน่งของผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าเราอาจจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกสักประมาณ 2 ครั้ง ครั้งละ 0.25 basis point นั่นหมายความว่าถ้าเราลงไปอีกประมาณ 50 basis point 1 ครั้งเนี่ย 25 basis point เนี่ย 0.25 เนี่ยจะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นดีดขึ้นประมาณ 55 จุดนะคะ ถ้าบวกกัน 2 ครั้งก็ประมาณ 100 จุดนะคะ ถ้าเกิดว่าภาษีออกมาตัวเลขดี ตอนนี้เรายืนที่ประมาณ 1,200 นะคะ บวกขึ้นไปอีกนะคะ 100 จุด ถ้าเกิดลดดอกเบี้ยในช่วงปลายปีนะคะ โมเมนตัมดีก็อาจจะมีลุ้นไปที่ประมาณ 1,300 นะคะ นี่คือภาพรวมนะคะ แต่ก็ต้อง selective อย่างที่คุณนิกบอกนะคะ ว่าก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าต้องเลือกหุ้นให้ดีด้วย เพราะการขึ้นมาหุ้นหลายตัวก็ขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในขณะที่ภาคของการบริโภคภายในประเทศนะคะ ก็ยังดูดีโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกอย่างตัวของ CPO 7-Eleven น่าซื้อค่ะ รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลอย่าง BDMS นะคะ แล้วก็ GULF นะคะ ในกลุ่มของโรงไฟฟ้าก็ดูน่าสนใจค่ะ นอกเหนือจากนี้ให้จับตาโมเมนตัมนะคะ ในเชิงจิตวิทยานะคะ ที่กำลังจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการเข้ามาเทรดของหุ้นการบินไทยนะคะ การบินไทยนั้นเข้าสู่แผนฟื้นฟูไปพักใหญ่ตอนนี้ทางตลาดหลักทรัพย์เตรียมกลับให้เข้ามาเทรดแล้วนะคะ เคาะวันออกมาแล้วจะเป็นวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ คุณผู้ชม อีกไม่กี่วันนี้แล้วค่ะ ทางการบินไทยหรือว่าหุ้นไทยจะกลับเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตนะคะ ในกลุ่มหมวดขนส่งและก็โลจิสติกนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่จะมาสร้างความคึกคักก็เป็นหุ้นที่เป็นขนาดไซส์ใหญ่ ในขณะที่ภาคของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็น่าจับตาในช่วงครึ่งหลังนะคะ ว่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวขนาดไหนนะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลมีการออกมาตรการการกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผ่านโครงการเราเที่ยวคนละครึ่ง หลายคนลงทะเบียนไปแล้วนะคะ หลายคนก็ไปใช้บริการแล้ว หลายคนก็รอจังหวะหา timing ที่เหมาะสมในการไปท่องเที่ยวนั่นเองก็พอจะกระตุ้นได้แล้วช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงของ high season ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจับตา นั่นก็คือภาคของการท่องเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังโอกาสมีมากๆนะคะ ในการลงทุนในตลาดหุ้นไทย แม้จะขึ้นมาร้อนแรงถึง 150 จุดแล้ว ถ้าเราเลือกหุ้นให้ถูกก็จะสามารถทำกำไรได้แน่นอนค่ะ นี่คือภาพรวมของแต่ละสินทรัพย์ที่เกาะติดกันในวันนี้นะคะ ทุกท่านอย่าลืมติดตาม TNN Wealth Live ของเราทุกวันที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขาย ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ทุกแพลตฟอร์มของ TNN Wealth ค่ะ และยังสามารถเกาะติดข่าวสาร ด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเราได้ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ธนวรรณ ปณโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online